สวัสดี สวัสดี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  เฮ้อสวัสดี ดีครับดีดีดีแล้วทำไมไม่พูด เปิดไมค์ทำไมไม่พูดครับ นี่คือการบังคับให้เปิดไมค์แล้วเนี่ย
พี่ชื่อโอนิจังเหรอ
ไม่ทุกคนเรียกว่าพี่ตลอดก็เลยให้เรียกโอนิจังดีกว่า
ไม่ทำไมต้อง อืม โอนิจัง
อืม <laughs> ดี
เป็นไร
เอ้าก็โอนิจังนี่ <laughs> รู้สึก
อ๋อ
โย่
ไม่เป็นไร
เป็นเป็นคนปกตินะ
โอไฮโอโอนิจัง
อ้าโอ้เอ้ย อ้าตาย มันตายแล้วเออ โอไฮโอ
ไหวไหวไหม
ไหวไหวไหว
พาไปโรงพยาบาลหน่อยไหม
วันนี้ต้องไปหาหมอแล้ว
ไหวไหว โอ้ทำไมอ่ะพี่โดนอะไรมา
ดู ดูไม่ไปแล้ว
damage แรงระดับเก้าเก้าเก้าป่ะ
อืม damage มันเข้าเยอะมาก เกือบตายแต่เมื่อกี้เหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันฟื้นฟูทางละ
โอ้ย จริงเหรอ
ใช่
อยากอยากอยากรู้ว่าถ้าตุยแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โหเขาไม่หายใจไงเงียบกิ๊บไง ช็อกตาย
ช็อกเรื่องอะไรอ่ะผมผมก็สวัสดีไง
เออ
ผมก็ผมก็สวัสดีไง
สวัสดีง่ายสวัสดีไงสวัสดีตอนไหนโอไฮโอนะ
โอให้โอนี่จ้ะ
โอไฮโอคือ
ใช่
อ๋อสวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้าแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ตอนเช้าเราถึงจะพูดว่าสวัสดีตอนเช้า
ใช่ ก็มันจะมืดอยู่แล้วโอไฮโอ
ใช่
ก็สวัสดีปกติก็ได้โดโม
อืม เฮ้ยภาษาญี่ปุ่นวันละค
บางครั้งไม่หรอกดูอนิเมะเยอะไปหน่อยนะ
ำอ๋ออนิเมะเยอะไปหน่อยแล้ว
ใช่ดูเยอะจนแบบเขาพูดว่าเสียงเหมือนอนิเมะแล้วตอนเนี้ย
เบี้ยวอ่ะ
ไม่ได้เบี้ยว
แปลแปลว่าแบบ
แค่แบบ <coughs> ประมาณเนี้ย
ผม
ให้ตายสิ
อืม
มนุษย์เนี่ยเข้าใจยากชะมัดโดยเฉพาะความรักเน่ะไม่เข้าใจสักนิด
โอ้
<laughs> เรียกข้าว่าโอนิจานสิ
เอานี่นะ
อีสนแต่ว่าอี
โอ้ยค่ะ โอ้ยผมผมขำจนผมปวดท้องแล้ว
ผมผงผงนี่เป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเสียงก็เหมือนผู้หญิงครับผม
ฮะเหรอผมเสียงเหมือนผู้หญิงเหรอ
โคตรผู้หญิงเลย
จริงเหรอครับ
จริงครับ อย่าทำเสีย
ไม่จริงดิ
อย่าทำเสียผู้หญิงได้ว่าจะเลยจะได้ลงเสียถูกต้อง
เขิน เขินจังเลยอะครับ
ก็ผู้หญิงนะ เออ
อ่าก็ผู้หญิง
ถ้าไม่ได้อ่านประวัติให้ไปดูไอจีก็คนจะคิดว่าผู้หญิง เพราะแต่งตัวผู้หญิงอืม
ก็ก็ ก็ผู้หญิงไงครับผู้หญิงไงพี่ผู้หญิง
เอา เอา ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ผู้หญิงไงไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เอานั่นเขียนว่าไม่ใช่ผมพอชอไม่ใช่อะดูไอจีเดี๋ยวสองไอจีก็ได้วะ
ส่องไปเลยไม่มีอะไรให้ส่องหรอก
เอ่อ J A A J A
โอ้ยมีการท่องด้วยอ่ะน้อยนะ
เดี๋ยวลืมไง มันไม่เคยส่องไอจีของใครไง
คือแบบ ดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าแบบจะส่องของผมว่าเออ
อืม เออเก็บตุก
อ๋อเขาเคยบอกลูฟี่ด้วยอ่ะพี่พี่อยากเป็นโจรสลัดเหรอ
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
อ๋อ เทพเบียวอันเนี้ยเทพแห่งเงาแน่นอน
เท่ไถ่เงาอะ <coughs> ไม่เอาดีกว่าเอาเนื้อเบียวกัน เดี๋ยวไปส่องไอจีกัน
อุ้ยผมโดนส่องไอเดีย
ดูซิว่าจะคาวาอิหรือเปล่านะ
ไม่หรอกไม่น่ารักเลยเออหน้าตาเหมือนผู้ชายครับ
อ้าไม่ส่องแล้ว
แก้ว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 
สถานะตอนนี้ได้แค่คนคุย ใช่ป่ะ
โอ้ยส่องทุกอย่างตอนเนี้ยคือคืออันนี้ก็คือส่องเกินไง
เอาแค่กดเข้าไปดูมันก็เห็นแล้วไง ส่องเกินยังไม่ได้ส่อง story เลยเดี๋ยวส่อง story กัน
เอาอะไรมาปิดไว้ เอาเอาเล็บปิดไว้
ฟอไปแล้วด้วยไม่เห็นรูปภาพอะไรเลยต้องฟอก่อน
ว้ายว้าย
เฮ้ย
คนไหนวะอ๋อโซละโอ้โหเบียวมาก
เบี้ยวก็บ้าแล้ว
แค่แค่โซละก็รู้แล้วว่าเบียวอ่ะโอ้ my god
เบี้ยวอะไรทุกคนเรียกชื่อโซล่ากันหมดทั้งโลกเนี่ย
แปลว่า
เย็ด
เชียร์ด้วย
ใครมึงว่า
ผมผมท้อเลยอ่ะ ไม่เป็นไรผมก็เบียวเหมือนกัน
โหลโหลพี่พี่อยู่เท่าไหร่นะพี่
เชื่อเชื่อ
ฮะอายุเหรอ
พี่อยู่เท่าไหร่อ่ะใช่ใช่
อายุไม่บอกความลับทางราชการ
เดี๋ยวไปหาส่องไม่น่ามีฮะ
พี่โอเค
สี่สิบแปดป่ะ
อุ้ย
<laughs> ก็เห็นเขียนอยู่ไง
ฟังเลยที่ชอบเฉยๆไงคือ
อ๋อเป็นเลขที่ชอบนึกว่าอายุสี่สิบแปดที่เขียนไง
ท้อ
<laughs> โทษที
เอาบัตรประชาชนมาดูดิพี่
เอาเลยความลับ ได้เลยเอาไป เอาบัตรประชาชน
เอามาดิ
เอาไป
เอามาดิเอามาดิ
เอาไป เอาผมให้ไปแล้ว
อะไรพี่อย่าเล่นเล่นดิพี่
ข้าพเจ้า อืม
เดี๋ยวนั่นไปเพื่อน
โอเคโอเค อ๋อ
เขาเป็นอะไรกันอะ
เสียงกี เขาเป็นอะไรกันอะ
อุ้ยเขาเขินเสียนายแน่เลย
ไม่ไม่ไม่
ใช่เลยแหละเพราะว่าตอนนายพูดไงเราพูดก่อนนายแต่เขาไม่เป็นอะไรนายพูดปึ๊บเขากิ๊กเลย
นาย เขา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 น่าจะกรีดกรีดกรีดอะไรไม่รู้มา
ว่ะ อ๋อเขาอาจจะเจอเรื่องอื่นมาแล้วก็คิดเหรออืมอย่างนี้เนี่ย
เออใช่อาจจะกรีดเรื่องอื่นมา
อาจจะเจอผีอะไรเงี้ยเนาะ
เออเจอผีอะ
แล้วได้ยินเสียงเขาแต่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ด้านหลังไง เนี่ย ต้นมะพร้าว
อ๋ออยู่เดียว
นายนายชื่ออะไรอะ
ชื่อ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ว่าเบลอีกบอกชื่อไปทีไรชื่อโซระ
ฮะ
โซระ
โสด
เดี๋ยวเขียนให้
โอเค
โซระอืม
โซระ อายุ
สิบเก้า
พี่โซระอยู่จังหวัดไหน
เรียกพี่ละ
ไม่เขิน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 
นะไหนพูดแล้วเขินนะเห็นหรือเปล่าอยู่พิษณุโลก
เขาคุยกับแฟนเขาคุยกับแฟน
พี่ชาย ใช่
ไหวครับ
ถ้าคุยอะไรกันครับเนี่ย
เออคุยเรื่อยเปื่อยคุยเรื่อยเปื่อย
เราคุยเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
ได้เลย
เราเราเป็น introvert อะ
อ๋อ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เราก็เป็น introvert
คุยได้คุยได้
introvert แต่คุยได้แต่นายต้องชวนคุยนะ
เออใช่คนกลางชวนคุยนะ
ใช่
อะไร
ก็นายคนกลางอะนายอยู่คนกลางคนเดียว
ไม่ได้อยู่
<laughs>
นี่ไงสาวมาแล้วน่ะ
โอ้ยสาวนั่งกลางว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ เสียงคุ้นๆเนาะเหมือนคนที่กรีดอะไรนายหรือเปล่า
อะไรนะครับ
แล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
ถามใคร
ก็ถามเองนั่นแหละ
เราเราแบบเป็นชื่อที่แบบหวานแบบโคตรหวานหวานหวานเลย
หวังอะ พูดมาเลย ตั้งใจฟังอยู่
น้ำตาล
น้ำตาล ฮะ
พี่แล้ว
ไม่ ให้เออแบบเขาเรียกว่าไงอะ เป็นที่ที่ทุกคนกินตอนวันเกิดอะ
นี้เหรอ
เคสอ่ะ อ๋อเคสโอเครู้เรื่อง แล้วอายุล่ะ
อายุอายุสิบสิบหกจะสิบเจ็ด
อ๋อสิบหกจะสิบเจ็ดละ
คนกลางอะชื่ออะไร
อืม
หรือพี่ปอยค่ะ
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
วาย
<laughs>
อะไรก็บอกเขาไปดิ
ชื่อบอยครับ
โอเคบอย แล้วเสียงผู้หญิงมาจากไหนเนี่ย
เขาอยู่กับแฟนเขาอยู่กับแฟนคนกลางเขา
อ๋อ
ไม่ใช่พี่
อยู่กับแฟน
พี่ผม
แปลว่า อ๋อเออสามคนนี่มีแฟนยังเนี่ยเผื่อผู้หญิงข้างหน้าเขาอาจจะสนใจสองคนเนี่ย
เย็นไหมล่ะ
เออเออเออเนี่ยคนคนกลางเขาเขาเขาน่าจะมีหวานใจแล้วแหละ
เออ อ๋อ
ไม่ได้แต้มกันครับไอ้น้องรักเร็วๆบอกเร็ว
แล้วด้านซ้ายมียัง
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายก็เป็นแฟนกับพี่คนขวาเด็ก
อ่ะคน นานี้
ฮะ
อ้าว ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวผู้หญิงเขาตาย
<laughs>
<laughs> หนีไปแล้วน่ะ เห็นไหม แต่คนข้างหลังก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืมใช่เขาเขามาดูคนกลางหรือเปล่า
เออว่ะใช่เลยเป็นไปได้
เออ
ขวาซ้ายแล้วดี
เอา
เขาอาจจะมาดูคนที่ยืนอยู่ก็ได้ใส่รองเท้าสีแดงอะไรเงี้ย
เอา เอา
เอ้า
เอา
แข่งกันอยู่กลางเท่านั้น
อุ้ยแต่งตัวเหมือนพี่เลย
จริง
แต่รู้ไหมว่าพี่ยืนอยู่ไหนพี่ยืนอยู่ข้างๆไอ้สอง
เหรอ
เข้ามากับพี่เขา
อ๋อพี่ เอาพี่สาวเขายืนด้านหน้านี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
สวัสดีพี่เดี๋ยวพี่
เลยพี่
สวัสดีครับพี่พี่มีแฟนยัง
ดีพี่
โอ้โหระเบิด
ดีพี่ฮัลโหลเสื้อแดงข้างหลังหลับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
เอาไป
อืมก็นี้มันดิ
อ่า
เปิดใหม่ด้วยไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยเป็นหนึ่งพี่สาวเชิญมาไปแล้วนะพี่
โอเค
ฮะ
เอ้ย อิดว่ะจ๋าว่ะแบ่งเรื่องดิสาวอ่ะ
สาวเชิญละ ไปแล้วหนึ่ง
พังนะไม่พัง
ตอนแรกที่เอ่อหัวเราะใช่ไหมล่ะคนนี้เลยเนาะ
เออเสียงผู้หญิงนะ
เออไม่พี่เขาไปแล้วไง
ผมผมมีหำครับผมมีหำ
นั่นไงกลับมาแล้วนะคือฮ่าฮ่า เออแล้วพี่มีแฟนยังครับ
ฮะผมเหรอ
<laughs> ไม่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 พี่ดิเฮ้ย พี่กับเอ็นนี่
อ๋อ
<laughs>
อะไร
เขาเขาเขาอยู่กับแฟนเขา
อะไรวะไม่
โอเครู้เรื่อง
พี่โซละ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
อะไรวะ
อืม
เออตะกี้ถือซะว่าไม่ได้พูด
ผมเหรอพี่
อืมอืมอืมใช่
อะไรก็แล้วกันนะ
ไม่พี่ผมโสดยังไม่มีเมียพี่
โอ้แต่เอ็นอยู่กับพี่เอ็นอย่างนั้นน่ะทุกคนในโลกเขาคิดว่าเอ็นแล้ว
เขาเล่นกับระบบ พี่โซลาเขาเล่นกับระบบ
โอ้ย
นี่ได้ยินเสียงแล้วอุ้ยดิ
พี่จะมา
อืมเขาเล่นกับระบบ
อืมระวังระบบพังเด้อ
เฮ้ยพี่เทียนพี่อายุเท่าไหร่วะพี่
ไม่ใช่เทียน
ไอเทียน
ให้ไอจู่เล็ก
ไอเทียน
ไม่ได้เทียนเว้ย
ไอเทียน
เช็ดเทียนอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเทียน
เออ ไม่คุยละ
เสื้อแดงอยู่เปล่าพี่
ใครเสื้อแดงอ่ะ หืม ใครเนาะ
อะไรพี่
หืม มาทำอะไรนี่
คุณหัวหรือแอบฟัง
พูด
คุณหัวหรือแอบ
หมดเหลือง
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
เออ <laughs>
โอ้นี่จังทำไมอ่ะ
แงะตรง อ้า ข้ามีพลัง ที่จะขึ้นไปจุดสูงสุดแล้ว
มา
น่ากลัว หยุดหยุดเขาที
โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ก็ว่าอยู่ทำไมมีคนมาอยู่หลังตรงนี้ คุยตั้งนาน
ทำไม ไม่มีหนูว่าเสื้อผมมันใหญ่เกินไปเหรอใช่
สาบาน สาบานสาบาน
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้โค้ดชอบมาตั้งดงแล้วไม่ได้โต๊ะนางก่อ ไม่เปลี่ยนโต๊ะนี่หว่าไม่ใช่โต๊ะนี้ ที่เดินฮะ
มันไม่เนียนนะมันไม่เนียน
ตึงกลับเลยพี่ชาย
โอ้
<laughs> อันนั้นก็เทียนเทียน
ไข่เทียน
ก็ผมเห็นเขาเรียกเทียน
เฮ้ยไม่ได้ชื่อเทียน
ผู้หญิงอนิเมะเขาดานคืออะไร
เขาเรียกเทียนอ่ะพี่โซลาบอกดีเค้กเว้ย
ก็เอ็มไม่บอกชื่อเขาอะเคสอะบอกก็ไปเฮ้ยมีผู้ชายให้หัวใจเคส
เค้ก เค้กไม่ได้เค้ก
เคส
เค้กวันเกิด
เคสว่าเคส
เออชื่อเค้กมาเค้กเค้กเค้กอ่ะ
รู้เรื่องรู้อยู่แต่มัน
อุ้ยรักเลยรักเลยแต่งเลยแต่งเลย
ฮะชื่อแคนคุ้งคุ้งว่ะเฮ้ย
ใครอ่ะ
ฮะ
P underscore ส้มเปิดตัวเปิด
ไม่มันเหมือน
ผมเป็นเกย์เออใช่ใช่เรารักนายนาย นายเรารักนาย
ขอให้รักกันตลอดไปนะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแต่งงานแต่งงานกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยสู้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 ว่าไงครับคุมผมฟ้า ใช่ปะวะจำไม่ได้สองคนนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับวันนี้จัง
หวัดดี
ใครอ่ะ
หึ
พี่แถวแถวบ้านครับ
ใครวะ
จานก็ไม่ได้แล้วเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เทียน
ไม่ได้ชื่อเทียน
แล้วพี่ชื่ออะไรอะ
แคท
ชื่อเค้ก